สวัสดีค่ะ มาดูจุดเข้าเทรดของสัปดาห์นี้กันนะคะ ว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจในการเข้าเทรดบ้างนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราก็อาจจะต้องเริ่ม time frame ที่ใหญ่ขึ้นนั่นก็คือ time frame week นั่นเองเพราะว่าเปิดสัปดาห์ใหม่นะคะ แน่นอนว่าทิศทางของ week เนี่ยยังคงมีทิศทางขาขึ้นเนาะแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยค่ะ ราคาเริ่มที่จะมีการบีบอัดเข้าตรงกลางอย่างนี้นะคะ แล้วก็เกิดสัญญาณ hidden divergence ด้วย EMA เขายังคง support สนับสนุนอยู่ด้านล่างนะคะ บ่งบอกว่าณปัจจุบันมีโอกาสเป็นการพักตัว เพื่อขึ้นไปต่อตามทิศทางเดิม ซึ่งมันสอดคล้องกับ time frame month เช่นเดียวกันที่ EMA ยังสนับสนุนอยู่ด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ drop ลงไปดูใน time frame ย่อยกันนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง พอ drop มาใน time frame day นะคะ ก็เราจะมาโฟกัสสวิงปัจจุบันละกันเนาะ เดิมทีเนี่ย ราคาเขาลงมา test OOM บริเวณนี้ 1 รอบเนาะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปเจอแนวต้านข้าม segment ส่งผลให้ลงมาอีกรอบหนึ่งมา test OOM ตรงนี้อีก 1 รอบนะคะ เพราะฉะนั้นสวิงปัจจุบันที่เราจะโฟกัสกันนะคะณปัจจุบันเลยก็คือ ตรงนี้ขึ้นนะคะ พักแล้วก็ขึ้นแล้วก็พักนะคะ แล้วก็ขึ้น บ่งบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเป็น sideway ที่เป็น sideway up มีทิศทางละกันนะคะ ราคาเนี่ยไม่หลุดโซนต้นกำเนิดไปเรื่อยๆ 3 ครั้งแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้า buy ยังคงได้เปรียบเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงอ่ะพอเรา drop มาที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าเดิมทีนะคะใน time frame 4 ชั่วโมงที่เราวาดเอาไว้เนาะตรงนี้ ราคาเขาปรับตัวลงมา ตรงนี้เกิดสัญญาณ classic div แล้วก็ปรับตัวลงมาไม่สามารถหลุด OOM หรือว่าโซนต้นกำเนิดที่เราตีเอาไว้ใน time frame day ได้นะคะ แล้วทีนี้ราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นไป เจอแนวต้านข้าม segment แต่ว่าไม่สามารถหลุด OOM บริเวณนี้ไปได้ บ่งบอกว่าซ้ายมือกับขวามือเนี่ยน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กัน วิธีการดูก็คือเกินกฎดีกรีนะคะ นี่เกินแน่นอน เกิน 45 องศาค่ะ เราดูอย่างนี้ได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นจะต้อง drop ลงไปใน time frame ย่อย หรือว่าถ้าใครจะ drop ลงไป confirm ก็ได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้นะคะราคามาเจอ EMA เนาะแล้วก็มาเจอแนวต้านข้าม segment ส่งผลให้ราคาเกิดเป็นการพักตัวหรือว่าเกิด sideway เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ แล้วก็มาเจอแนวต้านข้าม segment นะคะ ส่งผลให้ขวามือเนี่ยเกิดการพักตัวเกิดขึ้นนะคะ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งของ time frame นี้ก็คือราคาเนี่ยเขาเกิดการพักตัวที่มีขนาดพอๆกันนะคะ แล้วก็ EMA ใน time frame นี้เนี่ยยังคง support หน้า buy นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยก็อาจจะต้อง drop ลงไปเพื่อเช็คสัญญาณ hidden เพื่อบอกว่าราคาที่ปรับตัวลงมาตรงนี้เนี่ยเป็น sideway นะคะ หรือว่าเกิดการพักตัวนั่นเอง ใน time frame day time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ยังไม่เกิดสัญญาณ hidden นะคะ drop ลงมาอีกทีละ1นะคะ ใน time frame M30 เราเจอสัญญาณ hidden เรียบร้อยนะคะ ทีนี้พอราคาเกิดสัญญาณ hidden นะคะ แล้วเขาก็ปรับตัวดีดขึ้นมา สามารถทำลาย supply zone ฝั่งซ้ายตรงนี้ได้นะคะ ใน time frame ย่อยเนี่ย ตรงนี้น่าจะเกิดสัญญาณ hit แต่ว่าไม่ทำ new low นะคะ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นไปเจอแนวต้านข้าม segment ฝั่งซ้ายนะคะ ส่งผลให้ขวามือตรงนี้เป็น sideway นั่นเอง แล้วราคาเขาก็ไม่สามารถหลุด OOM บริเวณนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะ พอราคาเขาเกิดการเบรกบริเวณนี้เนี่ย เราก็มองว่าเป็นการเบรกการพักตัวแรกนะคะ สามารถเข้าเทรดบริเวณนี้ได้ 1 จุด SL ใต้ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นการแนวคิดการเข้าแบบคร่าวๆ ส่วน TP นะคะ เราก็เพิ่ม time frame ไปจน EMA support เนาะ ก็กลายเป็นแนวต้านถัดไปที่ EMA support นั่นเอง แนวต้านนี้เนี่ยราคาใช้ไปแล้วรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะไปหาแนวต้านถัดไปก็คือบริเวณแถวๆนี้ นี่ลากขึ้นมาเลย RR ก็จะได้ประมาณ 1:4 นะคะ อันนี้ถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้เข้าเทรดตรงนี้นะคะ เพราะว่าเห็นว่า SL เนี่ยมันค่อนข้างไกลนะคะ เราก็มีวิธีการ confirm ในจุดเข้าเทรดที่ขนาด SL ใกล้ขึ้นละกัน เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องมาดูก่อนเนาะว่าราคาเนี่ยไม่หลุด OOM ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาดูว่าไอ้ซ้ายมือตรงนี้เนี่ยที่ปรับตัวลงมาค่ะ เคลื่อนที่ครบหรือว่าจบชุดการเคลื่อนที่แล้วหรือยังนะคะ วิธีการสังเกตก็เหมือนเดิม ราคานะคะจะต้องเกิดสัญญาณ hit ไม่ทำ new low หรือว่าเริ่ม equality เปลี่ยนการพักตัวออกข้างอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้ค่ะ M5 เนี่ยก็เกิดสัญญาณ hit ตรงนี้นะคะ แล้วไม่สามารถทำ new low ได้นะ ราคาเขาจะเห็นว่ามีการสร้างโซน OOM เอาไว้นะคะ แล้วราคาไม่สามารถหลุดบริเวณนี้นะคะ แล้วเกิดการพักตัว 1 ครั้ง นี่เป็นแท่งเทียนสีแดง 1 ครั้งนะคะ แล้วราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นมาเจอแนวต้านข้าม segment ส่งผลให้ขวามือเนี่ยเป็น sideway แล้วสังเกตเห็นไหมคะว่าการพักตัวของเขาเนี่ยก็เป็นแท่งเทียนสีแดง 1 ครั้งเช่นเดียวกัน พอราคาเขาเกิดการเบรกขึ้นไปตรงนี้ค่ะ เราสามารถเข้าเทรดได้เลย แล้วก็จริงๆ SL แค่นี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดการพักตัวที่ใหญ่ขึ้นเนาะ มีโอกาสเป็นภาพแบบนี้เหมือนกัน นี่ขึ้นมาเกิดการพักตัวใหญ่ลงมา test OOM ด้านล่างแล้วไม่หลุดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีก็ SL อยู่ใต้ล่างบริเวณนี้น่าจะปลอดภัยมากกว่า แต่ถ้าใครใจถึงนะคะ ก็เอาตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าเราสังเกตจากการพักตัวของเขานะคะ ว่าขนาดเนี่ยมันยังคงพอๆกันอยู่นะคะ ส่วน TP ค่ะก็ไปเก็บจุดเดียวกันเลย เป็นแนวต้านถัดไปของ Time Frame ที่ EMA Support นะคะ ซึ่งเรามาดูและว่าเป็น Time Frame H4 Time Frame ใหญ่นะคะ หรือกรณีที่เราไม่กล้าถือไปไกลขนาดนั้นนะคะ เราอาจจะเอาเป็นแนวต้านถัดไปของ Time Frame ที่ EMA Support ก็อาจจะเป็น Time Frame นี้ก็ได้ เพราะว่าเรา SL สั้นใช่ไหมคะ มีโอกาสที่ราคาเขาเริ่มที่จะมีความออกข้างมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นแค่แถวๆนี้ก็ได้ แต่ว่าเราก็จะเสียโอกาส ก็จะได้ประมาณ 1 ต่อ 2 นะคะ หรือวิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งค่ะ พอราคามาถึงแนวต้านใช่ไหมคะ การพักตัวของเขาเนี่ยค่ะ ก็ยังคงพักตัวแค่ 1 ครั้งนะคะ บ่งบอกว่าชุดการเคลื่อนที่ที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นชุดการเคลื่อนที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ราคาเขาจะไปต่อนะคะ พอจนถึงจุดจุดหนึ่งที่ราคาเขาเริ่มออกข้างกว้างมากๆตรงนี้ค่ะ เราค่อยกันทุนหรือว่าพิจารณาเก็บกำไรนะคะ ก็จะได้ประมาณ 1 ต่อ 7 เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเข้าเทรดของวันที่ 21 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวันที่ 22 กันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น พอเป็นวันที่ 22 นะคะ เราอาจจะต้องเพิ่ม time frame มานิดนึง เมื่อวาน 21 เรามองว่าหน้า buy ได้เปรียบใช่ไหมคะ 22 พอมาเป็น time frame day เราก็ยังคงมองเหมือนเดิมเนาะว่าราคาเนี่ยก็เป็น sideway up นั่นเองนะคะ บ่งบอกว่าหน้า buy ก็ยังคงได้เปรียบ EMA ใน time frame นี้เนี่ยยังคง support อยู่ด้านล่างนะคะ ตอนที่ถึงวันที่ 22 เพราะฉะนั้นเดี๋ยว drop ไปดูใน time frame 4 ชั่วโมงค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นขอเคลียร์ชาร์ตก่อน ใน time frame 4 ชั่วโมงนะคะ จากเดิมที่ใน time frame day เนี่ยเราไม่เห็นชุดของการพักตัวใดๆตรงนี้เลยนะคะ พอ drop มาเราจะเห็นว่ามันเกิดการพักตัวเกิดขึ้นนะคะ ราคาขึ้นพักขึ้นพักขึ้นแล้วก็พักตัวนะคะ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าการพักตัวของเขาเนี่ยครั้งที่ 1 นะคะขนาดพอๆกันครั้งที่ 2 นะคะ แล้วก็ครั้งที่ 3 ก็คือวันที่ 22 ขนาดยังคงพอๆเดิมเนาะบ่งบอกว่ามีโอกาสที่เป็นช่วงท้ายช่วงปลายของการเคลื่อนที่อาจจะเป็นการพักตัวครั้งที่ 3 ของ small x wave นั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ EMA ยังคง support อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้บ่งบอกว่าหน้า buy ยังคงได้เปรียบสัญญาณปลายเทรนคลาสสิกใดๆยังไม่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะ drop ลงไปทีละ 1 time frame เพื่อเช็คความเป็น sideway ของเขานะคะ พอ drop มาที่ time frame 1 ชั่วโมงค่ะ เราเจอสัญญาณ hidden แล้วเรียบร้อยนะคะ hit บริเวณนี้เนาะ จุดต่ำสุดเป็นจุดจบของ sideway มาพร้อมกับโซนต้นกำเนิดเสมอนะคะ ซึ่งใน time frame นี้เนี่ยโซนต้นกำเนิดถ้าเราจะตีมันก็จะเป็นโซนบริเวณนี้ ซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ ราคาปรับตัวขึ้นมาเจอแนวต้านหรือว่า supply ข้าม segment นะคะ ส่งผลให้ขวามือเนี่ยเกิดการ sideway เกิดขึ้น แต่จุดที่สังเกตใน time frame นี้ก็คือราคาเขาไม่สามารถหลุดโซนต้นกำเนิดบริเวณนี้ไปได้นะคะบ่งบอกว่าชุดซ้ายมือกับชุดขวามือที่ปรับตัวลงมาเนี่ยน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กัน ทีนี้พอราคาเขาเบรกบริเวณนี้ไปได้นะคะ ก็จะกลายเป็น break QM นะคะ SL จะอยู่บริเวณนี้ TP ก็เพิ่ม time frame ไปค่ะ แนวต้านถัดไปของ time frame ที่ EMA support นะคะ ก็จะเป็นบริเวณตรงนี้ นี่ แต่ว่าเราจะเห็นว่าราคาปรับตัวขึ้นมาแต่ว่าไม่ถึงนะคะ วิธีการสังเกตนะคะก็คือจากเดิมที่ราคาปรับตัวเป็นแท่งเขียวทั้งหมดเนาะ แล้วอยู่ดีๆค่ะ มีแท่งของตอนตี 5ปรับตัวลงมาเป็นแท่งเทียนสีแดง แน่นอนว่ามันน่าจะเป็นคนละชุดการเคลื่อนที่กันนะคะ เราอาจจะต้องกันทุนหรือว่าพิจารณาปิดก่อนนะคะ เพราะว่ามันเกิดการพักตัวครั้งที่ 3 และมีโอกาสที่จะเป็นช่วงท้ายหรือว่าช่วงปลายของการเคลื่อนที่ตั้งแต่แรกที่เราบอกกันไป ทีนี้เนาะใน time frame H1 ที่เราเข้าด้วยการ break QM อะค่ะ SL มันค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าไป confirm ใน time frame ย่อยๆ แล้วกัน ทีนี้ราคานะคะเกิดการ confirm ให้เราใน time frame M30 ราคาไม่หลุดโซนต้นกำเนิดครั้งแรกนะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปไปเจอแนวต้านข้าม segment ฝั่งซ้าย ส่งผลให้ขวามือเนี่ยเกิดเป็น sideway แล้วราคาเขาก็ไม่หลุดโซนต้นกำเนิดอีกหนึ่งรอบนะคะ เกิดการเบรกอีกหนึ่งครั้ง อันนี้ก็จะเป็นการ break QM ย่อยนะคะ เราสามารถเข้าเทรดตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ SL ก็แค่นี้ก็ได้ แต่ว่าถ้ามองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวพักตัวใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็มาไว้ใต้ OOM ตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ถ้าใครจะเล่น safe กว่านั้นอีกนะคะ ก็รอให้มันเกิดการพักตัวนะคะ หรือว่าปรับตัวที่มีขนาดใหญ่เนาะ นี่พักตัวหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็อันนี้เริ่มที่จะพักตัวที่มีขนาดเล็กลงแล้วราคาเบรกไปได้นะคะ ตอนที่ราคาเขาย้อนกลับมา retest บริเวณแถวๆนี้เนี่ยค่ะ เราไป confirm ดูใน time frame ย่อยๆนะคะว่าเป็นยังไง เราจะเห็นว่าการพักตัวของเขาสีฟ้าเนี่ย มันจะขนาดใหญ่กว่าการพักตัวย่อยตรงนี้เนี่ยค่ะ พอราคาเบรกตรงนี้ไปอะค่ะ เราก็สามารถเข้าเทรดตรงนี้ได้ เพราะว่าใหญ่เจอเล็กนะคะ SL เนี่ยจะเป็นแค่นี้ก็ได้แต่ว่ามันค่อนข้างสั้นมากๆนะคะ ถ้าใครเอาชัวร์ก็ย้ายลงมาใต้ชุดของการพักตัวที่มีขนาดใหญ่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเข้าเทรดของวันที่ 22 นะคะ เราก็ run ไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งใน time frame เนี้ยค่ะ เป็น time frame เล็กที่เราเข้าเทรด ถ้าสมมติว่าเราตั้ง SL แค่ตรงนี้ค่ะ ส่วนตัวจะเก็บก่อนที่แนวต้านถัดไปที่ time frame EMA support ซึ่งชุดการพักตัวตรงเนี้ย EMA support ที่ time frame M5 นะคะ ก็เลยจะมองเป็นแนวต้านถัดไปเป็นแถวแถวบริเวณแถวแถวนี้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็สามารถ run ขึ้นไปได้เนาะ อันนี้เกิดการพักตัว 1 ครั้งนะคะ แล้วก็อันนี้พักตัวอีก 1 ครั้ง การพักตัวยังเป็นแท่งเทียนสีแดง 1 แท่งเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีก 1 แท่ง อันนี้ก็ยัง 1 แท่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันยัง run ต่อไปได้ค่ะ จนมาเนี่ยเกิดแท่งเทียนสีแดง 2 แท่งปรับตัวลงมาใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องพิจารณาเก็บหรือว่ากันทุนอาจจะได้แถวๆนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุด recap เข้าเทรดของวันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ ถ้าเกิดมีใครสงสัยตรงไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่กับทางเพจได้นะคะสำหรับวันนี้มีประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาอัปเดตคลิป recap ให้อีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย